สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทเนาะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมบอนด่างมาป้ายไม้กลับมาใหม่เลยๆสวยๆแจ่มๆจึ้งๆมาจ้าพี่จ๋าเริ่มมาที่ต้นนี้ ราศีมีนนี่เลยหน้าด่างสวยโบบาโบบาครับพี่อันนี้เป็นมีนหน้าแผงนะครับพี่นี่เนาะด่างขาวอมชมพูแล้วก็ใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองจ้ะราศีมีนแผงต้นใหญ่ไซโตนี่จ้ะพี่ด้านข้างเนาะสวยๆ150 บาทจ้าต้นนี้ด่างสวยจัดเลย150ราศีมีน แผงราศีมีนแผงแล้วด้านในครับพี่นี่เลยครับพี่นาลีบุรพาสวยสวยต้นใหญ่อันนี้เป็น สองต้นนะพี่สองต้นในกระถางเนาะอันนี้คือเลี้ยงลงฟอร์มกอแพ็คคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยหวานนาลีบุรพา150 บาทจ้าสองต้นคู่ในกระถางเลยไซส์ใหญ่ต้นโตเบิ่มเบิ่มครับพี่ 5.5 นิ้วนี่คือร้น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 และต้นนี้ครับผมวิมานดินหน้าสวยๆครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าสวยแจ่มจึ้งวิมานดิน100 บาทนะพี่100 บาทเนาะสวยสวยเช่นกันจ้า ถัดมาเป็นมณี อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะหน้าด่างชมพูหน้าดั้งเดิม original มณีล้อมเพชร100 บาทจ้ะหน้าดั้งเดิม original ด่างสวยหวานชมพูหวานเจี๊ยบหน้าทำยากครับพี่ทำยากกว่าหน้าแผงนะมณีหน้าดั้งเดิมเนี่ยแล้วก็ ต้นนี้ รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่รุ่งโรจน์แผงนี่เลยหน้าสวยๆหน้าด่างชมพูเข้มปัดถ้าเป็นรุ่งโรจน์เราจะเป็นหน้าด่างขาวแล้วอันนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์แผงนะพี่ด่างชมพูสวยแล้วก็ใบนี้เปิดออกส้มส้มทองทองนะจ้ารัตนรุ่งโรจน์แผง200 บาทจ้ะต้นนี้ด่างสวยโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยครับพี่รัตนรุ่งโรจน์แผงนี่เลยหน้าสวยหวานฉ่ำใบใหม่เปิดแจ่มแจ่มและมณีล้อมเพชรครับพี่อันนี้เป็นหน้าแผงนี่เลยด่างชมพูใบใหม่เปิดหน้าเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงหันแนวนี่เลยครับพี่ ใบใหม่ล่าสุดยังแจมยังแจมมณีล้อมเพชรแผง100 บาทจ้ะต้นนี้สวยจัดเลยใบใหม่นี่คือ <laughs> เปิดมานี่ไม่ได้ถามใบข้างๆเลยนะพี่น้องว่าเขาด่างขาวชมพูอันนี้เปิดหน้าทองหน้าเหลืองมาเฉยเลย100 บาทจ้ามณีหน้าแผงครับพี่หน้าแผงวางก่อนมาด้านนี้ครับผมรัศมี เงินรัศมีเงินครับพี่นี่เลยป้ายสวยป้ายแจ่ม100 บาท 5.5 นิ้วล้นๆครับพี่รัศมีเงินร้อยเดียวจะร้อยเดียวและไม้ใหม่ต้นนี้ชื่อว่ากะบิลพัทครับพี่ไม้ด่างเม็ดชมพูหวานหวานนี่เลยใบแข็งก้านแข็งสวยครับพี่กะบิลพัทไม้ใหม่สวยๆนี่เลยใบใหม่ออกมาแล้วก็ติดด่างนะพี่เนาะนี่เลยสวยๆ250 บาทครับพี่ไม้ใหม่กะบินรพัทหน้าสวยเม็ดหวานครับพี่แจ่มแจ่มเลยจ้า ศิราครับพี่ศิราหุ้มทองเดี๋ยวยกให้ดูโอ้โห half ครึ่ง2ใบติดครับพี่หน้าด่างชมพูเนาะขาวชมพูใบนี้เปิดเหลืองทองสวยๆครับพี่ศิราหุ้มทองสวยๆ half ครึ่ง2ใบติดเลยครับพี่นี่จาก200 บาทครับพี่รอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะศิราหุ้มทอง200 บาทหน้าสวยสวย half ครึ่งสลับใบ half นะพี่ half ครึ่งนะแต่ half คนละฝั่ง half คนละฝั่ง ไม้นี้เปิดหน้าเหลืองทองไม้สวยพันหน้าครับพี่ศิราหุ้มทองจ้ะแจมแจมโบโบบาบะต้นนี้ทางนี้มีอสงไขย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยหน้าชมพูชมพูแป่นต้นเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่อสงไขยต้นนี้100 บาทแล้วกันครับพี่ร้อยเดียวอสงไขยไซส์ใหญ่ต้นโตครับผมนี่เลยจะวางก่อนครับพี่อสงไขยแล้วก็มีสาวนครน่าจะยังไม่ได้ฟองครับพี่เอาต้นนี้ก่อนละกัน นี่ต้นนี้ครับพี่ณเมืองนนท์ด่างสวยโบบาโบบาครับพี่นี่เลยจ้ะ100 บาทหน้าด่างชมพูสวยหวานครับพี่ร้อยเดียวจ้ะณเมืองนนท์ 5.5 นิ้วนี่เลยหน้าด่างสวยรอดใหม่มาแล้วนะพี่แล้วก็ส่วนต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ต้นนี้ครับพี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูใบใหม่เปิดหน้าเหลืองทองครับพี่นี่เลยหน้าส้มทองหน้าส้มทองสวยๆใบนี้ชมพู half ครึ่งอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะพี่ขอ150 บาทตัวนี้ณเมืองนนท์ ต้นใหญ่ไซส์โตใบใหม่เปิดหน้าส้มทองสวยๆ half ครึ่งครับพี่ใบนี้ก็ half ครึ่งจ้ะ 5.5 นิ้วล้นล้นต้นเบอร์เรอร์150 บาทนะเมืองนนท์จ้าและมีมหาชัยมหาชัยต้นนี้สวยครับพี่นี่เลยจ้ะมหาชัยเขียวตัดแดงครับพี่นี่เลยแดงตัดเขียวแจ่มหน้าแจ่มแจ่มเรียกว่าหน้าแจ่มหน้าแจ่มมหาชัยหน้าแจ่มร้อยเดียวจ้ะ100 บาทเลยต้นนี้สวยๆจ้า ต้นนี้ไม้เหลืองป้ายส้มครับพี่ชื่อว่าทองเศรษฐีครับพี่พื้นใบเหลืองเนาะป้ายส้มตัดแจ่มๆแบบนี้ครับพี่ทองเศรษฐี300 บาทเลยสวยๆตอนนี้เหลือ ต้นเดียวละมั้งนี่ต้นนี้อ๋อมีข้างบนหนึ่งต้นครับพี่อันนี้ต้นนี้ต้นที่หนึ่งเนาะทองเศรษฐีครับพี่300 บาทต้นที่1กระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่และต้นนี้อีกหนึ่งต้นจ้ะทองเศรษฐีนี่เลยไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกันครับพี่300 บาทต้นที่2ครับผมทองเศรษฐีนี่เลยโตมายังสวยหน้าเหลืองตัดส้มแจ่มๆครับพี่300 บาทต้นที่2เนาะต้นที่2และต้นนี้กำเนิดพลอยครับพี่ยกขึ้นมาให้ดูนี่กันใกล้ๆครับพี่แจ่มๆใบกลมๆเนาะนี่เลยแดงตัดเขียวครับพี่เขียวตัดแดงใบกลมกำเนิด พลอยกำเนิดพลอยถ้าจะไม่ผิดนี่จะน่าจะเป็นไม้ของอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมครับพี่เนาะต้นนี้สวยๆเลยครับพี่400 บาทจ้ะกำเนิดพลอยใบกลมแดงตัดเขียวเขียวตัดแดงครับพี่สวยๆรอดใหม่มาละจ้านี่เลยใบกลมบล็อกมีเม็ดขาวตัดเลยนะพี่เนาะมีเม็ดขาวมาตัดด้วย กับความเขียวตัดป้ายแดงนี่เนาะสวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่กำเนิดพลอยกำเนิดพลอยสวยๆจ้ะและด้านนี้มี กินนารีเล่นไฟครับพี่กินนารีเล่นไฟเหลือฟอร์มนี้แล้วเหลือฟอร์มนี้แล้วกินนารีเล่นไฟนี่เลยจากสวยๆโตไหมฮะตอนนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอ250 บาทแล้วกันครับพี่กินนารีเล่นไฟครับพี่นี่เลยป้ายแดงแจ่มแจ่มครับพี่ด่างแดงแจ่มๆเนาะเดี๋ยวจะพื้นใบนะพี่เนาะจากที่เขาเขียวเดี๋ยวเขาจะเริ่มกัดเปลี่ยนเป็นดำในตอนโตเต็มฟอร์มนะพี่เนาะสำหรับกินนารีเล่นไฟนะผม250 บาทสวยๆเลยจ้าและต้นนี้เทพพระสุธาครับผมนี่จ้ะฟอร์มสวยเช่นกันนะพี่นี่เลยหน้าเหลืองตัดความป้ายเขียวเทพพระสุธา250 บาทครับพี่ต้นที่หนึ่งเดี๋ยวมีขึ้นให้เลือกตรงด้านข้างเนาะอันนี้คือน้องสวยแซ่บนะพี่น่าจะโดนน้องตะกแตนกินเมื่อตอนเล็กๆนะครับผม <laughs> สวยแซ่บสวยแซ่บไปดูเลยอ่ะต้นนี้ครับพี่250 บาทต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งนี่เลยป้าย half ครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่เทพพระสุธาอีกหนึ่งต้น250 บาทต้นที่สองครับพี่เทพพระสุธาสวยๆเช่นกันนี่เลย half ครึ่ง half ครึ่งและใบนี้ก็ half ใบร่างก็ half ครับพี่แม่แทบจะ half กันทุกใบเลยทีเดียวเชียว250 บาทต้นที่สองครับพี่เทพพระสุธา และก็มีน้องอุทยานหน้าสวยใบกลมบล็อกครับพี่นี่เลยจ้ะ หมุนข้างหมุนข้าง นี่เลยต้นนี้เลยครับพี่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยๆครับพี่ 5.5 นิ้วสวยร้นฟูจากใบกลมเหลืองตัดความป้ายเขียวอุทยานหลวง450 บาทครับพี่สวยแจ่มโบบาโบบาเลยต้นนี้ครับพี่มีความสะดือแบบว่าติดส้มๆแดงๆนะพี่นะมีละอองตัดกับความด่างเหลือง สวยๆจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าและซันเซ็ตสกายหน้าสวย แจ่มว้าวครับพี่นี่เลยออกแดดหน่อยสวยจัด850 บาทจ้ะพี่ซันเซ็ตสกายนี่เลยไม้สวยเนื้อหอมบินออกประเทศจีนเป็นว่าเล่นนั้นแนวสวยๆครับพี่เนาะพี่จีนชอบแบบนี้นี่เลย จัดไปครับพี่นี่เลยอันนี้ปล่อยเราปล่อยให้คนไทยด้วยกัน ซันเซ็ตสกาย850 บาทครับพี่สวยๆไม้สวยน่าเก็บบอกเลยว่าโตมาไม่ผิดหวังครับพี่และด้านนะอ้อมเสามาทางนี้พี่อ้อมเสามาทางด้านนี้ทองสยามครับพี่นี่เลยตัวนี้ละกันใหญ่ล้น 5.5 มากหน้าแดงเหลืองทองหน้าเดิม original ครับพี่ทองสยามครับพี่ทองแท้ๆ300 บาทจ้ะนี่เอามือกางให้ดูนะพี่ว่าล้นกระถาง 5.5 นี่ฟอร์มล้น 5.5 สวยๆ300 บาท ทองสยามหน้าสวยๆจ้ะและตอนนี้ลูกไม้ครับผม ลูกไม้หน้าด่างชมพูเข้มครับพี่ชมพูแทบจะอมม่วงอะนะตัวนี้นี่เลยสวยๆครับพี่ใบแข็งก้านแข็ง ใบอ้วนๆรอดใหม่มาแล้ว300 บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะต้นนี้นี่เลยลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่าง300 บาทต้นที่หนึ่งและด้านในเหลืออีกหนึ่งต้นครับพี่ปื๊ดอ่ะยกให้ดูเอื้อมถึงอยู่300 บาทต้นที่สองครับพี่ฮาร์ฟครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวต้นนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยจะหลอดไปมาแล้วลูกไม้ด่างชมพูเข้ม300 บาทต้นที่สองจ้าต้นที่สองครับผมโอ้ยมีอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เช่นกันต้นนี้ลูกไม้เหลืองส้มทองครับพี่นี่เลยลูกไม้เหลืองส้มทองสะดือดำครับพี่สวยบาไม่ใช่บ้าน <laughs> ใบจะบอกว่าบ้านแข็ง ใบแข็งก้านแข็ง ไปบ้านเฉยเลยใบแข็งก้านแข็งครับพี่ ฟอร์มใบชั้นใบฟอร์มประกวดนี่เลยนะหนาหลอดใหม่มาแล้วจากกระถาง 5.5 นิ้วล้นนะพี่ล้นนะเอายก8อุ้ม10สวยเลย700 บาทครับพี่ ลูกไม้ เหลืองส้มทองแล้วกันผมเรียกเป็นลูกไม้เหลืองส้มทองแล้วกันนะต้นนี้700 บาทสวยจัดครับพี่ทะลุเฟรมกล้องซะเหลือเกินตอนนี้นี่เลยผมมือโอบเลยล้นมากล้นมากครับพี่ยกใส่8หรือ10นะฟูสวยเลยจัดไปครับพี่และต้นนี้ หอคำหลวงครับพี่หอคำหลวงสวยสวยนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองครับพี่350 บาทจ้ะหอคำหลวงต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะ 5.5 นิ้วสวยล้นๆครับพี่350 บาทหอคำหลวงและดาราลายไฟครับผมมีสวยๆจับๆตรงนี้2ต้นครับพี่เดี๋ยวขึ้นต้นนี้ก่อนละกันดาราลายไฟ 5.5 นิ้วล้นครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาสวยเห็นตั้งแต่หลังใบตอนยังเป็นหลอดครับพี่เขียวตัดแดงมาเลยดาราลายไฟ700 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1สวยสวยครับพี่หลอดใหม่แจ่มแจ่มเดี๋ยวคนนี้แหละอีกหนึ่งต้นดาราลายไฟครับผม700 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยลายไฟของแท้เขียวแดงก่อนนะพี่เดี๋ยวโตเขาจะมีเป็นความแบบว่าดำตัดเป็นดำแดงเขียวในตอนโตหรือเขียวแดงดำแฮะนั่นเองนั่นแหละพี่นะเนาะ3 สีตอนโตตอนนี้เขียวแดงไปก่อน700 บาทต้นที่2ครับพี่ดาราลายไฟจ้า อุทยานจ้าอุทยานสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะต้นนี้ต้นที่2ครับพี่นี่เลยหน้า เหลือง สวยตัดไปเขียวมีความแบบว่าละอองส้มๆแดงๆกระจายกระจายที่ความด่างเหลืองตัดสวยครับพี่450 บาทต้นที่2ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่สวยๆเลยจ้าแล้วก็มีน้องหน้าแดงๆแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครฮันแนว หนึ่งเดียว <laughs> จะลืมชื่อเล่นมุกจะลืมชื่อหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่5.5 นิ้วสวยๆ 1,200 บาทครับพี่ต้นที่1นะต้นที่1นี่เลยจ้ะนี่โอ้ยหลอดใหม่มาแล้วโตไวใช้ได้ครับพี่หน้าแดงสวยแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะ 1,200 บาทต้นที่1หนึ่งเดียวในจักรวาลจ้าสวยๆถัดมาหนึ่งเดียวต้นนี้ก็สวยครับพี่นี่ต้นนี้ฟอร์มนี้หน้าแดงแป๊ดเลย 1,200 บาทต้นที่2ครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้ะไม้สวยโกอินเตอร์ครับพี่ไม้หนึ่งต้น พี่จีนชอบมากโกอินเตอร์ไปบอกว่าเป็นตัวไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะสำหรับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะพี่เพราะว่าอย่างว่านะพี่ ผมว่าจีนชอบความสีแดงใช่ไหมไม้ต้นนี้นี่เลยเข้าฝักเลยเรียกว่าเข้าฝักต้นนี้ครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาล 1,200 บาทต้นที่3ครับพี่สวยสวยเลยจ้ะหน้าแดงๆตัดความเม็ดขาวเนาะหนึ่งเดียวในจักรวาล 5.5 นิ้วร้นร้นจ้า น้องเรครับพี่น้องเรเรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่หน้าเขียวตัดแดงสว่างสว่างนี่เลยจ้ะเรกาซี่ 5.5 นิ้วสวยร้นฟูแจมแจมครับพี่นี่เลยเรกาซี่สวยขยี้ไตเฮ้ยสวยขยี้ใจหันแนว300 บาทครับพี่สวยสวยจ้ะต้นนี้ใหญ่ร้นฟู 5.5 ออกแดดสวยมากสวยมากนี่เลยครับพี่เรกาซี่สวยขยี้ไตหันแนวขยี้ใจ เมือลิกอครับผมสวยหวานครับพี่น้ำตาลชิดซ้ายนี่เลยจ้ะใบออกป้อมๆเนาะป้อมๆป้อมๆครับพี่ใบป้อมๆสวยๆหน้าหวานเมืองเขาชื่อว่าเมืองลิกอเมืองลิกอสวยๆใบนี้ฮับครึ่งรอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างสวยออกมาเลย300 บาทครับพี่เมืองลิกอเมืองลิกอนี่เลยหลอดใหม่รับประกันไม่ผิดหวังจ้าและใหญ่ๆจัดให้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยใหญ่เบิ่มเบิ่มใหญ่เบิ่มเบิ่มเกสรภูมิลินครับพี่ไซส์ใหญ่ล้น 5.5 กระถาง 8 ก็ยังล้นต้องยกลงกระถาง 10 เท่านั้นครับพี่ต้นนี้เหลือ 12 ได้เลยเกสรภูมิลิน 1,000 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เบิ่มเบิ่มหน้าสวยเขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้แบบเนี้ยไส้แดงไส้แดงนี่เลยแบบว่ากระดูกเขาแดงเข้มป้าเขาเรียกว่าเขาภาษาเรียกเขาเรียกว่าไส้แดงครับพี่เกสรภูมิลินไส้แดง1,000 บาท สวยๆต้นใหญ่เบิ่มเบิ่มผมก็ยังไม่ได้ไปยกเลยนะพี่เขาอยู่ 5.5 อยู่เนาะแล้วก็มี Sunset Sky ไซส์ใหญ่เช่นกันครับพี่หน้าสวยร้นๆกระถาง8ก็ยังล้น อุ้ม10ยก12ไปเลยครับพี่ตอนนี้ 1,200 บาทครับพี่นี่เลย Sunset Sky หน้าส้มเหลืองทองสวยๆนะพี่หน้าส้มทองสวยๆเนาะนี่เลยป้ายตัดน้ำตาลเดี๋ยวความน้ำตาลในตอนโตเต็มวัยนะพี่เขาจะกลายเป็นสีดำเนาะสวยๆเลยจ้ะตอนนี้ Sunset Sky 1,200 บาท 5.5 นิ้วร้นจัดร้นจัดครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้าแล้วก็มีหอคำหลวงเนาะหน้าแดงเหลืองทองยกกันให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะหอคำหลวงผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนี่ถ้าจำไม่ผิดต้นนี้350 บาทต้นที่2ครับพี่หอคำหลวงจ้ะหน้าแดงเหลืองทองจ้า สวยๆกันตรงนี้กับเวสเกตครับพี่นี่เลยไม้แบบว่าแดงแบบแดงแป๊ดตัดความเขียวครับพี่เวสเกตนี่เลยด่างสวยด่างแจ่มอันนี้ไซส์ 5.5 ไม้ใหม่เลยพี่ไม้ใหม่เนาะนี่เลยเวสเกตครับพี่สวยสวยครับพี่จัดไป 1,500 บาทครับผมตอนนี้ไซส์ใหญ่ล้น 5.5 แล้วนี่เลยเวสเกตไม้แดงครับพี่แดงแป๊ดอย่างสวยอย่างงามไม้ใหม่ไม้ rare แจ่มแจ่มจึง 1,500 บาทกระถาง 5.5 นิ้วเวสเกตจะไม้ให้สวยฝากไว้ด้วยครับพี่และด้านนี้ Pink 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 นี่เลย Pink Ultimate ครับพี่จริงๆเขาต้องเป็นสีชมพูนะใบที่เปิดเหลืองทองเลย ชื่อเขาชื่อ Pink Ultimate ก็แปลว่าความสุดยอดของสีชมพูนั่นเองแบบนี้นะครับพี่เนาะแต่ว่าใบนี้นี่เลยเปิดหน้าส้มเหลืองทองครับพี่ใบใหม่ล่าสุด Pink Ultimate 300 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วสวยแจ่มจึ้งใบใหม่นี่คือเปิดออกมานี่ไม่ได้ถามเพื่อนไปข้างๆเลยนะพี่ว่ามันต้องสีชมพูไหมอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ออกหน้าส้มเหลืองทอง ออกมานี่ไม่เกรงใจใบข้างๆเลยจัดไปครับพี่300 บาทสวยแล้วต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่นี่เลยด่างแดงนะจ๊ะสวยๆครับพี่เขียวตัดความแดงนี่เลยจ้ะมีเม็ดขาวกระจายมานิดเล็กน้อยเล็กน้อยเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่400 บาทสวยๆจ้ะ 5.5 นิ้วแจ่มๆเลยล้น 5.5 จะรอดใหม่มาแล้วเด้อ ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้บอนที่สวยที่สุดในตับแมวครับพี่หรือฉายาแมวสามสีนั่นเอง9แต้มจ้ะนี่เลย9แต้ม หน้าแดงครับพี่นี่เลยเขียวเนาะพื้นเขียวพื้นเขียวมีตัดเม็ดมาแล้วเขียวแล้วก็มีความเหลืองแดงเขียวเหลืองแดงฉายาแมวสามสี9แต้มสวยๆครับพี่ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วแจ่มๆเลยครับพี่ต้นนี้ด้านข้างจ้ะนี่เลย9แต้ม450 บาทครับพี่ไม้ที่สวยที่สุดในตระกูล <laughs> ในตระกูลแมวตระกูลอะไรล่ะในการ์ตูนในตระกูลแมวน่าจะมีทั้งหมดประมาณสัก8หรือ9ชื่อนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมว่า9แต้มนี่แหละเด็ดสุดแล้วพี่เด็ดสุดเด็ดสุดแล้ว450 บาทสวยๆ 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยแมวสามสีเขียวเหลืองแดง9แต้มจ้าส่วนต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้ะสวยแจ่มแหลมเลยไม้ใหม่ชื่อว่าเสือเพ่นนะพี่เสือเพ่น เป็นพื้นเขียวแล้วก็ด่างเหลืองนะพี่เดี๋ยวเขาจะมีความกัดเม็ดสีเขาเรียกว่ากัดเม็ดสีกัดสีมาในตอนโตอีกทีนะเป็นกัดชมพูนะพี่แล้วก็มีความตัดความด่างเหลืองนะพี่เนาะสวยๆเสือเพ่น500 บาทครับพี่มีเหลืออยู่ต้นเดียวครับผมต้นเดียวนี่เลยด่างทุกใบนะจ๊ะนี่เลยตั้งแต่ใบเบี้ยใบล่างยังอยู่ยังไม่ทิ้งครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดครับพี่เสือเพ่นผมรับประกันเลยไม้ตัวนี้ได้ไปครับพี่สวยไม่ผิดหวังแน่นอนเดินดูเช้ากลางวันเย็นแหละบอกเลยฮันแนวเสือเพ่นสวยๆครับพี่500 บาทจัดไปจาก 5.5 นิ้วไม้ใหม่ไม้แรแจ่มแจ่มจ้าเสือเพ่นและต้นนี้มีเสือแล้วต้องมีหงส์ครับพี่นี่ ต้นใหญ่ไซส์โตหน้าสวยครับพี่นี่เลยด่างฮาร์ปครึ่งหงแดงหงแดงครับพี่ นี่เลยหงแดงพิชิตแชมป์ว่ากันไปนั่นแล้ว500 บาทครับพี่สวยๆไซส์ใหญ่ครับพี่ หงแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์ <laughs> นี่เลยมาเป็นบทเป็นกรก็ว่ากันไปเนาะต้นนี้สวยๆครับพี่นี่จ้ะ500 บาทมีต้นเดียวใช่ไหมครับพี่หงแดง หงแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์แจ่มแจ่มแบบนี้เลยจ้าเลยจ้าและด้านในอ่ะเอื้อมมานิดนึงครับพี่เนาะต้นนี้ครับพี่เศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นนะสี่เศรษฐีปีชวดครับพี่250 บาทครับพี่ด่างสวยแจ่มโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆนี่เลยด่างขาวด่างแดงเศรษฐี ปีชวดครับพี่250 บาทจัดไปและต้นนี้ศิราจ้าศิราหน้าม่วงศิราแผงสอนครับพี่นี่เลยเปิดแบบว่าความกระดูกม่วงหน้าม่วงมาแล้วนะพี่เนาะนี่เลยสวยๆด่างเหลือง เดี๋ยวเขาตอนโตจากความป้ายเขียวนี้ครับพี่เขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเนาะสวยๆแล้วศิลาแผงสอน700 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วสวยๆแบบนี้โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่เลยมีความไล่ม่วงมาแล้วนี่ม่วงมาแล้วนะม่วงมาแล้วนะศิราแผลงสอนจ้ะสวยๆเลยวางก่อนครับผมเมื่อกี้ผมจะขึ้นเลยนะผมแงะไป Sunset ไหม Sunset ครับพี่แต่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอ่ะ Sunset Sky หน้าสวยๆครับพี่นี่เลยจากสวยๆออกแดดกันหน่อยจ้า850 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยไม้โกอินเตอร์บินออกนอกเยอะจัดหลอดใหม่มาแล้วครับพี่850 บาทต้นที่2รับประกันครับพี่ถ้าไม่สวยจริงไม่บินออกนอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับพี่ Sunset Sky 850 บาทเนาะต้นที่2จ้ะอีกหนึ่งต้นงามๆเผื่อยังไม่เตะตายังไม่เข้าตากรรมการ Sunset Sky ครับพี่850 บาทต้นที่3จ้ะ1 2 3เลือกได้เลยจ้าครับพี่นี่เลยไม่สวยจริงไม่โกอินเตอร์หันแนวนี่จ้าวางก่อนเดี๋ยวผมจะลืมแท้ๆจะลืมต้นนี้ <laughs> นี่จ้ะพี่นี่จ้ะนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยห่างหายไปนานน้องมาแล้วจากโผล่หน้ามาแวะแวะก็สวยเลยนี่เลยนี่เลยไม้ด่างเหลืองครับพี่เดี๋ยวตอนโตจากพื้นใบเขียวเขาจะเปลี่ยนเป็นดำเนาะดำตัดด่างเหลืองเทวาอภิรักษ์หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้สวยจะฮาร์ปครึ่งครับพี่700 บาทสวยแจ่มแหลมเลยเทวาอภิรักษ์ต้นนี้ครับพี่นี่เลยฮาร์ปเก่งฮาร์ปสวยด่างทุกใบไม่มีหลุดจ้าสนใจต้นไหนนะพี่เนาะกิ้งกลางก็ได้0649310997 234บารมีบอนนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนนะพี่เนาะมาให้สวยฝากไว้ด้วยครับพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ